ตุ อิมัสมิง มงคลจักรวาลทั้งแปดทิศ ประสิทธิจงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้น มาป้องกันห้อมล้อมรอบครอบทั่ว อนันตาราชเสมานา เท สมันตา สตโยชนะสตสหัสสานิ สังฆชาลปริเขตเต รักขันตุ สุรักขันตุ เอาอีก 5 นาที
พอแล้วครับ พอแล้ว เตรียมตัว เตรียมของ ระฆัง นี่ระฆัง
ไประฆังก่อนเด้อ
ให้ครูบาบอนก็ได้ ไปไว้
ผู้ขาไปก็ได้
ระฆัง ระฆังบ่